8สะโพก36น้ำหนัก60กิโลกรัมค่ะ
โอ้โห
มาสูงยาวเข่าดี
สูงยาวเข่าดีนะครับถ้าเป็นนักมวยนี่ถือว่าน็อกคู่ต่อสู้แต่
นะ นี่คนแรกนะคะนี่คนแรกเท่านั้นนะคะ
ยกแรกเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขหนึ่งเลยครับผม
ค่ะณัฐธนประภาสิริโสภาไพศาลค่ะ
นี่เลยนะครับถือว่ามาเต็มที่มาในชุดตะเบงมารนะครับ
ตะเบงมานค่ะ
ตะเบงมารนี่ถือว่าเป็นชุดในรัชกาลที่
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้ว่าผมเพิ่งถาม
มาจริงๆเลยข้อมูลเพียบค่ะแต่ไม่รู้ตอนนี้ error ไปไหน ไม่เป็นไรค่ะ
ครับเลยนะครับตอนนี้คณะกรรมการนะครับเห็นคนแรกก็เริ่มจะปวดหัวแล้ว
ค่ะ มาถึงหมายเลข2ค่ะ
ครับผม
หมายเลข2ค่ะขึ้นมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ standby เรียบร้อย
ค่ะ
เห็นไหมเจ๊ประกาศเลยครับเจ๊
เอาประกาศได้เลยเจ๊อีกแล้วจากพี่เป็นเจ๊
ยาวเลยยาวเอา
โอเคค่ะภัคพรพรหมเทพค่ะ ค่ะอายุ30ปีค่ะสูง167เซนติเมตร